เอาพี่น้อง จี่ข้าวจี่ยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ จี่ข้าวจี่พุ้นน่ะ จี่ข้าวจี่ทาไข่ น้องดากำลังตีไข่อยู่ ปอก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 อยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวจี่ฮ้อนๆ น้องพลกับน้องดา จะกินข้าวจี่ <laughs> ตีไข่ ข้าวจี่ทาไข่เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวจี่เด้อ นำกันเด้อ
พี่น้อง
เออ
ทำไมไข่มันหล่นอ่ะ
มา มา มากินข้าวจี่ เดี๋ยวรอให้ก้ามจักหน่อยพี่น้อง แล้วเราค่อยทาไข่ รอให้เขาก้ามจักหน่อย บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง บ่หนาวแฮงมื้อนี้ อากาศเย็นๆ พอเป็นตาอยู่ <coughs> บ่ฮ้อนบ่อ้าว เอาพี่น้อง มาจุ่มไข่บัดนี้ ข้าวจี่ทาไข่ จุ่มไข่ จุ่มไข่
ว่าอยู่มันก็บ่สุก
จี่ทาไข่ หวดไข่ หวดไข่พี่น้อง หวดไข่ อื้อหือ ข้าวจี่ตอนเย็นๆ แลงๆ ยามมื้อคืน มา มาพี่น้อง ขายดีเด้ ข้าวจี่นี่พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดโรงทานนี่นะ คนกินดีดีพี่น้อง ข้าวจี่ เอาฟืนมาใส่พี่น้องพลน่ะ น้องพล เอาฟืนมาใส่ตรงนี้ไว้ให้มันทาน อื้อหือ
เอาฟืนพวกนี้ไว้ตรงนั้น
ป๊าดโธ่ ข้าวจี่ข่อยคือดำแท้หะนี่ แซ่บบ่น้อ แซ่บบ่น้อ คือดำแท้เนาะ บรรยากาศ เบิ่ง โอ้ย อีเกิ่งเดือนดาว <laughs> พี่น้องพุ้นน่ะ พระจันทร์ พระจันทร์ ดาวก็เต็มฟ้าพี่น้อง บ่มีฝน ฟ้าเปิด ฟ้าเปิด พระจันทร์โน่นน่ะ พระจันทร์น่ะ อื้อหื ข้าวจี่ก็เหลืองอ้อยๆ แล้ว จักดำบ่หรือเหลืองดอกพี่น้องเอ๋ย ข้าวจี่ข้อยก็ได้ เออ เป็นตาแซ่บเว้ย อุ่นนะ บรรยากาศฟิงไฟหนาวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวจี่นำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นี่ละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ บรรยากาศดีดี พุ้น <laughs> หนาว พากันเอาผ้าห่มคนละผืนพี่น้อง อันหนาวก็บ่หนาวดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเย็นๆ หั้นนะ อากาศดีดี เอา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มารับชมค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย